เอาเด้อ
มึงพี่น้อง
มันคือสิแซ่บอยู่ดอก
โอ้ยตุ่มเปียๆพี่น้อง เฮ้ย
โอ้
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
เราทากันเลยนะ
เดี๋ยวให้ซีมันก่อนเจ้าจะพากิน
ว่าให้จะวางสั่นไหม
ให้ขอยซีมันก่อน
มึงมึงโอ้
มันสิแซ่บปะ
เถื่อแหลกคือกันเด้อพี่น้องเด้อหอยสัง เป็นจังไดอยู่นี่ หึ
อย่าฝ่าเจ้าอย่าฝ่า
วิกะสิแซ่บตัวกันเป็นเป็นอันนี้อู้ใหญ่ๆโอ้แสดงว่าแซ่บมึงลองกันเอาพี่น้องเอ้ย
อย่าฝ่า
บ่ทันเคยกันล่ะเอา อู้น้ำย้วยเลยวะ
อืม
อืมแซ่บนี่วะ เฉพาะเพิ่นว่าจะเฝ้า
อืม
อืม อืมบอกบ่ถึก
อืม หอม
อืมแซ่บ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับผมกับผมเอียบแสบมื้อนี้มากับพี่ใหญ่คือเรา
แม่นพี่น้อง
ได้ไปยังมา
ได้หอยสังพี่น้อง
หอยสังนะ
หอยสังหอยสังไงพี่น้องเออบอกหอยสังพี่น้องบอกหอยสังไงโว้ย
เขาเอิ้นหอยสังนะ ไปอ่างศิลามารอบนั้นล่ะพี่น้อง
พี่น้อง
ขอบคุณพี่หน่อยนะครับพี่หน่อยเพิ่นพาพาเมืองในตลาด
มีมีตัวใหญ่พี่น้อง
อ่างศิลานะครับ
ของบ่เคยกินพี่น้องแต่ว่า ลองกินมึงพี่น้อง
ผมก็บ่เคยกินเลยเคยกินอยู่บ่
แม่น
อันนี้เขาเอิ้นหอยสังหรือหอยหยังไงถ้าพี่น้องหูซื้อก็เม่นมาบอกเด้อ
เออ หอยสัง
เอาเลยตัวซั่น พิษบูรณ์บ่
บักหอยสังโอ้ยคือสิบ่ผิดดอกผู้ เอาแก่ข้าวนะแก่ข้าวนะมื้อนี้กับแก้มพี่น้อง
เห็นว่าโอ้ มื้อนี้หอยไปกับแก้มเนาะ
หอยกับแก้มพี่น้อง
คิดว่าสิพิษบูรณ์บ่
บ่บ่
มีแผลหยังกับเทื่อบ่
บ่บ่แพ้ ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
บ่เคยกินในหอยเนี่ย กันว่าหอยหอยยังเกินเคยอยู่
แม่นบักหอยแข้งบักหอยหยังเคยกินแต่บักหอยตัวนี้บ่เคยกินพี่น้อง
โอ้เมืองแต่นี่นี่ เพื่อนบ้านนี่ยังอยากกินอยู่บินหวันเลยนี่
โอ้ย
มา
ว่าไงพี่น้อง
อ่าผม ขออนุญาตก่อนคือกันล่ะ เอาเด้อ
มึงพี่น้อง
มันคือสิแซ่บอยู่ดอก
โอ้ยตุ่มเปียๆพี่น้อง เฮ้ย
โอ้
โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
เราทากันเลยนะ
เดี๋ยวให้ซีมันก่อนเจ้าจะพากิน
ว่าให้จะวางสั่นไหม
ให้ขอยซีมันก่อน
มึงมึงโอ้
มันสิแซ่บปะ
เถื่อแหลกคือกันเด้อพี่น้องเด้อหอยสัง เป็นจังไดอยู่นี่ หึ
อย่าฝ่าเจ้าอย่าฝ่า
วิกะสิแซ่บตัวกันเป็นเป็นอันนี้อู้ใหญ่ๆโอ้แสดงว่าแซ่บมึงลองกันเอาพี่น้องเอ้ย
อย่าฝ่า
บ่ทันเคยกันล่ะเอา อู้น้ำย้วยเลยวะ
อืม
อืมแซ่บนี่วะ เฉพาะเพิ่นว่าจะเฝ้า
อืม
อืม อืมบอกบ่ถึก
อืม หอม
อืมแซ่บ
มันหอมพี่น้อง
แต่พุงมันมี มันมีขี้อยู่เด้
สามัน
ยำถึงพุงมัน
เฮากินมันดอก
อืม
มันสุกกันละ
อืมแซ่บเลย
น้องเอ้ยแซ่บบ่
แต่ว่าเค็มอยู่ในเนาะ เค็มมาเจ้า
พอดี
อืม จับดีนะ เธอแรกได้ไปนอนได้หอยสัง
ทีแรกพี่น้องโอ้ย
อืม อืม หอย หอยพี่น้องหอย โอ้ โอ้โอ้ โอ้เขาทายอยู่จ้ะ
เหนียวดีเนาะ
อืม เนี่ย หอยมันหยังมันมีไข่ไข่มุกกันไหม หืมหัว
บ่ฮู้
หอยเคี้ยววะ อันนี้มีไข่เลย
อืม
อืม <laughs> ไข่หอยไข่หอย
โอ้ยหน่วยนี้มีไข่พี่น้อง
ไข่หอยไข่หอย
อืม
ไข่หอยพี่น้อง เอา
กินไข่มันก็ได้ข่อย
ไข่หอยเดี๋ยวคนละหน่วย ก็จะหนุ่มดีเนาะ
ไข่คู อยากกินหน่อยเดี๋ยวขอกินหน่อยนะ
โอ้
อืมจ้า อืม
แม่นอยู่บ่
อืม
เว้ย อย่า เผลอบ่ได้ตัวนี้
ตัวสาม สองเลย อ่า
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่นั่นแหละอืมบ่แม่นแล้วเนี่ย
แซ่บ สุดยอดเลย
บ่แบ่งเลยนะ
โอ้นั่นเนื้อของเจ้า
ขนาดเทื่อแรกเลยนี่แซ่บแม่นบ่
แซ่บ
อืม เอา อืมน้ำหอย
น้ำต้มหอย
อืม
อืมนี่
เพิ่นได้หอยหน่วยใหญ่แล้วเพิ่นฮือๆฮือ
จ่องเอ้ย
พี่น้อง
แซ่บคัก
เอา ตีออกมาตีหอย พี่อ้าย
อืม
เคยกินหอยบ่
บ่หอยมื้อนี้ข่อยบ่เคยกิน
เห็นบ่
เจ้ากินเด้อตัว
ตัวนี้อ๋อมันคล้ายๆตับมันมันบ่นี่
ตับมันตับมัน
อ๋อนี่ มันเป็นคือดีเห็นบ่
อืม
นี่นี่พี่น้องมึง
มันสิขมๆ
เออมันมันมันคล้ายๆพี่น้องก็เห็นอยู่พุงปลาบ่ครับ หรือว่าเป็น
บีหอย
ในในในตับตับงัวเองก็มันก็สิมีแบบเนี้ยเนี่ย เออเออดีไก่ก็มีได้ตับไก่ไหมครับนี่สิมีเนี่ย เออขมอยู่เด้
อืม
<laughs> โอ้เขาทาไปอ่ะ โอ้แต่ว่าแสบอยู่เลยครับเด้อหอยสังเนี่ย
แซ่บ นุ่ม หอม
อืม อืม หอมขมมันเนี่ย
กินแบบว่างเลยเนาะ
เจ้าแล้วกินแบบบางๆ อืมอืม
อืม
คิดแต่บุญปะ
บ่มีผิด
แล้วมึงมือแรงเนี่ยก็คือนี่อย่าว่าคันเด้
บ่
ว่าเพิ่งขึ้นเด้
คำสุดท้าย
อืม น้ำย่อยได้ปะ
อืม
อืม
หอม อืม กินผักไหนเจ้ากินหอยไปแล้วไปกินผักวะ
อืม ว่าจะขวาง
กินผักพี่น้อง
โอ้
หอมที่ อืม
ไหนไหนหือหือเนี่ยหือ
บ่หอยเบิด
<laughs> เหมือนตัวกินบะบาง ไปกินผักมันเนาะ อืม แซ่บปะ
แซ่บ แซ่บ
เป็นแบบไหนบอกเพิ่นมั้งหือหือหือนี่
มันหอมสมเหนียวนุ่มเนาะ
เออมันเหนียวเนาะ
เหนียวนุ่ม
ครับว่าเหนียวมันมันแม่นว่าเหนียวเรายำบ่ได้
นะ
มันยำได้ มันหนืดๆอืม นุ่มๆหนืดๆหอมๆเนาะ
อืม
แซ่บ เขาจะว่าหนืดๆคือ คือเอ็นกับบ่คือเนาะ มันมันสินุ่มมันสิหนืดหนืดแต่ก็เคี้ยวง่ายกว่านั้น
แซ่บสูสีกับตับป่ะ
โอ้ มากเลย
อืม
สูสีกับตับแต่ว่าให้คะแนนตับหลายกว่าคือเก่า
เออตับหลายกว่าเขา
<laughs> เอาพี่น้อง มื้อนี้นะครับ จัดเป็นหอยสัง
หอยสังพี่น้อง
บางคนอื่นบางคนอื่นหอยโข่งทะเลบ่ผมบ่แน่ใจเลยครับ
เจ้าบอกหอยหยังเกิด
แต่ว่าที่
หน่วยมันคือหอยสังพี่น้อง
แม่ค้าเพิ่นขายเพิ่นว่าหอยสังนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่หน่อยอีกรอบนึงนะครับพี่หน่อยมื้อนั้นไปอ่างศิลานะครับเพิ่นก็เป็นไก่พาเที่ยวตลาด แล้วก็แนะนำสื่อหลายอย่างมาอยู่เป็น ตัวนี้กับเพิ่นกันแนะนำถึงปลากุแลถึงหอยแครงหอยสังกุ้งโอ้หลากหลายเลยเพิ่นดูแลอย่างดีนะครับขอบคุณพี่หน่อยนะครับ ที่ที่ไปเที่ยวแล้วก็ เพิ่นดูแลอย่างดีเลย ครับ มื้อนี้ก็จัดเป็นเทื่อแรกของผมนำ แล้วก็เป็นเทื่อแรกของพี่ใหญ่
แมนเป็นเทียแรกพี่น้อง
เทื่อเทื่อแรกนี่สามหน่วยนี่ของเจ้าได้นี่แม่นบ่
โอ้
ของผมสองหน่วยเองได้นี่เนี่ย
โอ้ของเจ้าสองหน่วยนะ
แม่น <laughs> มาลอยกันกินไข่ แล้วเราก็ลวงใส่หอยใหญ่กันบ่
โอ้ย เออก็ลวกที่หอยเยอะกว่าน่ะเนาะ
<laughs> บ่ธรรมดา เอ้า เว้านัวหัวม่วนครับก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ เขามาให้กำลังใจนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนตั้งแต่เฮ็ดคลิปจนฮอดปัจจุบันเนี่ย หลายท่านหลาย คนที่เป็น เอฟ ซี มาตลอดนะครับ ที่ให้การสนับสนุนก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ครับพี่น้องที่เข้ามาเมืองใหม่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับเด้อกดติดตาม
แม่นพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามมันนะพี่น้อง
สิหา
พอได้มีกำลังใจหา
แมนแล้วก็สิหา
เห็นให้กินต่อไปพี่น้อง
หาสิ่งที่บ่เคยกิน
แม่น
อย่าง อย่างหอยสังเนี่ยผมก็มัวพี่น้องที่เมืองได้เคยกินหรือเปล่านะครับแต่ผมสองคนนี่นี่เทื่อแรก
เที่ยแรกพี่น้อง
ครับแต่ว่าก็แซ่บอยู่เนาะ
แม่นแซ่บเหนียว
แต่ว่าที่เพชรบูรณ์บ่เนี่ยสิแพ้บ่นี่ต้องรอมึงคืนนี้
บ่มีดอกสบู่บ่มี
<laughs> เอาตำนี้ตัว
อ่าคลิปนี้ขอไว้สำนี้พี่น้องคลิปหนาพอกันไหม
ครับ
ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ